นี่มัดไฟมัดไฟ ตัวนี้มือกล้องอยู่ใกล้ๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นของมัดไฟ เวฟ110นะครับไทเดียว ตัวนี้เป็นบังลมเล็กเนาะบังลมเล็กสตาร์ทมือ นะครับก็แตกต่างตัวนี้จะเป็น S4 นะครับสตาร์ทเท้าธรรมดา ตัวนี้ดี ตัวนี้เสีย อีกแล้วนะครับคลิปก่อนหน้านั้นมันอาจจะผิดพลาดนะครับ มาดูตัวนี้แก้มือกันอีกหน่อยตัวนี้เราใช้มัลติมิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์ มัลติมิเตอร์ตั้งค่าที่โอห์มนะ ตั้งค่าที่โอห์มแล้วก็เซตค่าไปที่เสียงนะครับ มาที่เสียงพอเราแตะกันแล้วมันจะมีเสียงนะครับมีเสียงนี้นะ วัดค่าความต่อเนื่องแล้วก็วัดค่าความต้านทาน อันดับแรกเราจะเช็คที่ pulser ก่อนนะ pulser ตัวนี้มันเสียนะ pulser ที่ตัวมันเสียไฟไม่จ่ายนะครับ เรามัดไฟก็เสียไปด้วยเราจะได้ดูด้วยกันนะดูดิ เนี่ย ดู pulser เราคือเราวัด เครื่องหมายโอห์มอย่างเงี้ยวัดความต้านทานนะครับอันนี้แบบดิจิตอลจะวัดง่าย ตัวเลขมันจะให้มาเท่าไหร่ จะถึง200ไหม เราจิ้ม ขา pulser อย่างเงี้ยตับ ตัวนี้ ตับเห็นไหมดูค่าของมัน ตัวนี้จะอยู่ที่139 135ไม่ถึง200นะครับตัวนี้ pulser เราเสียนะ สลับด้านลองดู นะครับสลับด้านลองดู ตับเข้าไป เห็นไหม ไม่ได้ pulser เราเสียนะครับ pulser เสียนะ เนี่ยไม่ถึง150เลย ส่วนมัดไฟด้วยมาเนี่ย มัดไฟนะครับมันมี2เส้นมัดไฟ มี2เส้นสีเขียวกาวนะครับแล้วก็สีขาว นะครับมัดไฟเพื่อจะนำไปแปลงที่แผ่นชาร์จนะครับ โอเคเราก็จะจิ้มสีขาวก่อนเลย สีขาวเข้าไป ปึ๊บค่าเห็นเดิมนะครับสีขาวเสร็จแล้วนะครับก็ จิ้มที่โครง อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยสีขาวนะ แล้วก็จิ้มนี่ มันมาหมดเลยปั๊บอย่างเงี้ย หลังจากนั้นนะครับเราก็ มาดูตัวนี้บ้างตัวนี้ใช้ได้นะตัวนี้ใช้ได้ ตัวที่ใช้ได้นะครับ pulser ก่อน เอา pulser เอาค่าของ pulser นะ ใส่ขั้วนะครับปั๊บตัวนี้ โอเคแล้วก็ตัวนี้ ดูค่า ตัวนี้อยู่ที่200เห็นไหม245 245 243นี่คือค่าปกติของ pulser นะครับใช้ได้ นะครับ นี้มาดูมัดไฟ มัดไฟแสง มัดไฟแสง เราเสียบเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ จิ้มนี้ ใช้ได้ จิ้มนี้ใช้ได้ สรุปแล้วก็คือตัวนี้มัดไฟใช้ได้ ตัวนี้มัดไฟก็ใช้ได้ นะตัวนี้พัลเซอร์เสีย นะครับตัวนี้พัลเซอร์เสีย พัลเซอร์ดีมัดไฟดี นะครับมัดไฟดีพัลเซอร์เสีย โอเคครับ